เปิดตัวแล้ว Moto G100 และ Moto G50 สมาร์ทโฟน 5G ในราคาเริ่มต้นไม่ถึงหมื่นใช้ชิป Snapdragon 870 และ Snapdragon 480 5G ให้แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์มีชาร์จไว เปิดตัวแล้ว Moto G100 และ Moto G50 สมาร์ทโฟน 5G ในราคาเริ่มต้นไม่ถึงหมื่นใช้ชิป Snapdragon 870 และ Snapdragon 480 5G ให้แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์มีชาร์จไว ล่าสุดทาง Motorola ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟน 5G รุ่นใหม่ ในตระกูล G Series ทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันครับ ก็คือ Moto G100 และ Moto G50 ซึ่งมีสเปคจัดเต็มในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายครับ ส่วนสเปคของสมาร์ทโฟนทั้ง 2 รุ่นนี้จะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ เริ่มกันที่รุ่น Moto G100 กันก่อนนะครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ IPS LCD ขนาด 6.7 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus 2520 คูณ 1080 พิกเซล พร้อมค่า refresh rate ระดับ 90 Hz ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 870 GPU เป็น Adreno 650 ให้แรมมาแบบ LPDDR5 ที่ 8 GB ส่วน ROM ให้มาแบบ UFS 3.1 ให้มาที่ 118 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 11 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 1.7 กล้อง ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 เก็บภาพมุมกว้างสุด 117 องศา กล้อง depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 และกล้อง TOF อีกตัวครับ ส่วนกล้องหน้าให้มาทั้งหมด 2 ตัว มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 16 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 กล้อง ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 เก็บภาพมุมกว้างสุด 118 องศา รองรับ Hybrid Dual SIM ใช้ได้ 2 ซิม Nano SIM กับ 5G กับ 4G หรือจะเป็น 1 Nano SIM บวกกับ 1 Micro SD ขนาดสูงสุด1 TB ครับ รองรับระบบสแกนลายมือด้านข้างของตัวเครื่อง รองรับระบบปลดล็อกด้วยใบหน้า รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 และ 5 GHz มีบลูทูธ 5.1 และ NFC มีช่องหูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วยครับ มีทั้งระบบ3สีคือ Iridescent มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีคือ Iridescent Ocean Iridescent Sky และ Celeste Gray ครับเชื่อมต่อ USB Type C ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว 20 วัตต์ อยู่ได้นานถึง 40 ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ มาต่อกันกับสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่น Moto G100 กันเลยนะครับ รุ่นแรม 8 GB ROM Moto G100 สำหรับรุ่นแรม 8 GB ROM 118 GB มีราคาอยู่ที่ 499.99 ยูโร หรือประมาณ 18,300 บาท ส่วนสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่น Moto G50 มีตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ IPS LCD ขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียด HD Plus 1600 คูณ 720 พิกเซล พร้อมค่า refresh rate ระดับ 90 Hz ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 480 5G ให้แรมมาที่ 4 GB ส่วน ROM ให้มาที่ ส่วนรอมมีให้เลือก 64 กิกกับ 118 กิกครับ บนระบบปฏิบัติการ Android 11 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล รูรับแสง 1.7 กล้องมาโครความละเอียด 5 ล้านพิกเซล รูรับแสง 2.4 และกล้อง depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล รูรับแสง 2.4 ครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 13 ล้านพิกเซล รูรับแสง 2.2 รองรับ Hybrid Dual SIM 2 Nano SIM หรือจะเป็น 5G บวกกับ 4G หรือจะเป็น 1 Nano SIM บวกกับ 1 Micro SD card ขนาดสูงสุด1 เทราไบต์สแกนนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่อง
รองรับการครับ
รองรับระบบปลดล็อกด้วยใบหน้า รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 และ 5 GHz มีบลูทูธ 5.1 และ NFC มีช่องหูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วยครับ มีเลือกทั้งหมด 2 สีคือ Steel Grey และ Aqua Green ครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อแบบ USB Type C ให้แบตเตอรี่จุใจถึง 5,000 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว 15 วัตต์ สมาร์ทโฟน Moto G50 มีรุ่นราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม4 กิก รอม 64 กิก ราคาอยู่ที่ 249.99 ยูโร หรือประมาณ 9,200 บาท รุ่นแรม4 กิก รอม 118 กิก ราคาอยู่ที่ 269 ยูโร หรือประมาณ 9,900 บาทครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ